ว่ามีเรื่องที่ภูเก็ตนะฮะอย่างที่เราบอกภูเก็ตนั้นโอ้เรื่องมากมายก่ายกองเยอะแยะ
เรื่องเยอะ อืม
มีชาวบ้านในตำบลกะลนที่ภูเก็ตเขาร้องเรียนกับสื่อนะครับว่า เขาไปพบถังเก็บน้ำ เชื่อว่าเป็นของนายทุนผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง เอาน้ำมาจากภูเขา ในป่าต้นน้ำซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขาหน้าเกิด นะฮะในตำบลกะลน แล้วเอาน้ำนี้มาเก็บไว้ในถังสีฟ้า ถังแต่ละถังเนี่ยความจุ 5,000 ลิตร 20 ถัง หลังจากนั้นก็มีการขนถ่ายน้ำใส่รถวิ่งไปขายให้กับโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการในตำบลกะลน อันนี้เป็นการกระทำเป็นการลักลอบทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย แล้วก็เชื่อว่ามี
อันนี้เส้นใหญ่นี่เป็นของ
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น รับผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำได้โอ้โหใหญ่โตมากมายขนาดนี้
อันนี้มันไปออกไหนอ่ะ
เอาน้ำจากเทือกเขานะฮะ มาเข้าในถังของตัวเอง แล้วก็ส่งไปขายให้กับโรงแรม แล้วเขาสงสัยกันว่าเอ๊ะเป็นพฤติกรรมของ กำนันคนหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็ไปขายให้กับโรงแรมหนึ่งหรือเปล่า ที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
นี่เป็นโรงแรมที่มีชาวต่างชาติถือครองอยู่ด้วย
อืม
มันใช่แบบนั้นไหมครับ นี่อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ภูเก็ตเหมือนกัน ชาวบ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลกะลนภูเก็ตร้องเรียนสื่อ เพราะว่ามีนายทุนเข้าบุกยึดชายหาดกะลน ไปประกอบธุรกิจร่มเตียงที่หน้าชายหาดจนเต็มพื้นที่ นี่ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบที่ หน้าชายหาดกะลนนะครับพบกับผู้ใหญ่บ้านคุณอรุณศรีกลั่นมา
ไม่ว่ากี่ชั้นก็ได้
ให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องร่ม
แต่ว่าให้อยู่ในโซน 10%
ถ้าพ้นจากร่มสี
เตียง บริเวณหน้าหาดกะลนเพราะว่าเทศบาลตำบลกะลนจัดสรรให้ชาวบ้านทำกิน
น้ำเงินนี้ไปแล้วนี่คือ
ร่มหลากสีหมดเลย
ถ้าหาก
90% ตั้งอยู่ใน
เขายกตัวอย่าง
90%
90%
ถ้าหากว่าหาดมีความยาว1,000 เมตร
เนี่ยแถวนี้ก็คือ 90% หมดเลยเนี่ยจนถึงนู่น 90% หมดเลย
ชาวบ้านที่ประสบภัยสึนามิ
อ๋อ
จะได้รับการจัดสรร
90% อันนี้คือช่วงหน้าโลก็เลยน้อยลง
จำนวน 100เมตรแต่ต้องตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตอาจจะฟังเสียงของ
จริงๆลงเยอะกว่านี้ 3-4 ชั้น บางคนลง 3-4 ชั้น
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อันนี้ร่มหลักอยู่ในโซน
อันนี้
10% ไม่ว่ากี่ชั้นก็ได้แต่ว่าให้อยู่ในโซน 10% ห้ามเกิน
ถ้าพ้นจากร่มสีน้ำเงินนี้ไปแล้วนี่คือ
คือโซนร่มหลากสีหมดเลย
90% ตั้งอยู่ในส่วน 90%
90% เนี่ยแถวนี้ก็คือ 90% หมดเนี่ยจนถึงนู่น 90% หมดเลย
ไหนอะอ๋อ
นี่ 90% อันนี้คือช่วงหน้าโลก็เลยน้อยลง
อ่า
จริงๆลงเยอะกว่านี้
อืม
3-4 ชั้น
อืม
บางทีบางคนลง 3-4 ชั้นเลย
อืม
อันนี้ร่มหลากสีหมดเลย
อันนี้คือที่บอกว่ามีอาชีพ
มีอาชีพมีทั้งขับตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ร้านอาหารมีร้านบ้านเช่าอะไรพวกนี้แล้วก็มีเป็นหมอนวดแต่บางครั้งก็ลาออกจากหมอนวด
รวมๆแล้วเนี่ยร่มหลากสีเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าเป็นหมู่หนึ่งก็ประมาณ30กว่าเจ้าบางคนก็50ขึ้น50ชุด
โอ้โหก็พันเป็นพันอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าโซน 10% ก็แค่นี้10กว่าคนเฉลี่ยคนหนึ่งได้ประมาณไม่ถึง
เป็นพันชุดอ่ะ
ไม่ถึง10ชุดอยู่ในโซน 10% ไม่ว่ากี่ชั้นก็ได้
โซนที่ 10% เนี่ย
แต่ว่าให้อยู่ในโซน 10% ห้ามเกิน
สำหรับชาวบ้านที่ ประสบภัยสึนามิแล้วเขาจัดพื้นที่ให้แต่เขากำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่า
ร่มหลัง
ชาวบ้านเนี่ยได้แค่เนี้ย100 เมตร แต่ละคนมีเตียงก็ประมาณสัก10 ชุดได้แต่จุดที่ผู้ใหญ่บ้านชี้ไปทางด้านนู้นอันนั้นจะเป็นร่มเตียงผ้าใบแบบหลายสี
เออ อืม
หลากสีตรงนี้ได้รับการจัดสรรไปเยอะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าพอมีร่มพรึดเต็มชายหาดเนี่ย เขาบอกโอ้โหแทบจะหาทางเดินลงชายหาดไม่เจอ เวลาที่มันเยอะๆนะ
อืม
เด็ดนะฮะ มีชาวบ้านคนหนึ่งนะชื่อ คุณดำ บอกว่าเป็นชาวบ้านที่ทำธุรกิจร่มเตียงหน้าหาดกะลน บอกว่าผมเนี่ยได้รับผลกระทบจากสึนามิแต่ได้รับสิทธิ์วางร่มเพียงแค่
ใหญ่ใน ก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับเมื่อก่อนพวกผมทำ
10% เท่านั้น แล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ค่อยให้ความสนใจ
ตั้งแต่หลัง
เพราะมันแออัดแตกต่างกับพวกร่มหลากสี
สึนามิมา เราก็ทำมาเรื่อย
ที่ตั้งยาวขนานกับชายหาดจนเต็มพื้นที่
จนวันหนึ่งเมื่อปี 57 คสช.เข้ามา
ลองฟังดูครับ
ประชุมด้วยพวกผมโดนบีบให้มันเหลือแค่ 10% แต่ 90% ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับเมื่อก่อนพวกผมทำ 100% เต็มที่ ตั้งแต่หลังสึนามิมาเราก็ทำมาเรื่อยจนวันหนึ่งเมื่อปี 57 คสช.เข้ามาประชุมด้วยคณะกรรมการจังหวัดอะไรต่อมีอะไรหลายหน่วยงานเลยบีบให้พวกผมเนี่ยมาอยู่ได้แค่ 10% เฉลี่ยกันดูแล้วก็ตกประมาณ เตียง 4-5 ตัวครับร่มได้ สลับกันคือจะได้อยู่คนละ2 ชุดครึ่งครับ ต่อแถวคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ ในท้องถิ่นสนับสนุนนะครับถ้าไม่สนับสนุนเขาคงมีการจับมีการจัดการไปแล้วครับพวกผมโดนบีบให้มันเหลือแค่
อืม
นี่นะฮะ
10%
เขาเคยบอกว่าเคยไปร้องเรียนที่เทศบาลตำบลกะลน
ท้องถิ่น
นายทุน
ก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับเมื่อก่อนพวกผมทำ 100% เต็ม
ยึดชายหาด แต่ร้องเรียนไปก็เงียบร้องเรียนไปก็เงียบเคยไปร้องเรียนที่ภูเก็ตที่จังหวัด
สึนามิมา
โอ้โห
ก็เงียบ
เราก็ทำมา
เออ
ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาตรวจสอบจับกุมคนที่
วันหนึ่ง เมื่อปี 57 คสช. เข้ามา
ทำผิดกฎหมาย
ประชุมด้วยคณะกรรมการจังหวัดอะไรต่อมีอะไรหลายหน่วยงาน
นี่นะฮะ
มีแต่เรื่องนะตอนหลังภูเก็ตนะ
เลยบีบ
ใช่ใช่
แล้วเป็นเรื่องด้านลบนะ
ใช่
ไม่ค่อยมีเรื่องด้านดีนะฮะ ทั้งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นหนึ่งเลยนะฮะของบ้านเราดูสิฮะ นี่มันเป็นปัญหายิบย่อยมากนะ พื้นที่ในการแบบปูเตียงอ่ะ ดูดิยังมีปัญหาอะไรดูดิ
ใช่
โอ้โหมันแบบทำไมประเทศเรามันเป็นแบบนี้นะ นี่เทศบาลก่อนอื่นเทศบาลตำบลกะลนต้องตอบอ่ะ ต้องตอบเขานะฮะ
ใช่ว่าคุณจัดสรรเตียงยังไงแล้วทำไมมันถึง ชาวบ้านเขาได้แค่นิดหน่อย
แล้วเรียงกันดูดิ
เรียงกันแออัด
ในขณะที่ ที่อื่นเขาจะเรียงกันแบบเห็นไหม
เป็นแนวเลย
เป็นแนวยาว ทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย แม่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงๆนะ
อืมอืมใช่
ไม่น่าจะเป็นเรื่อง แล้วมันเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนอ่ะมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลน่ะ ใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็มองคิดเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากไอ้เจ้านั้นน่ะ จะต้องมีการอะไรให้รางวัลกับทางท้องถิ่นแน่
อืมอืม
ใช่ไหม ถึงได้รับอภิสิทธิ์ขนาดนั้นส่วนไอ้เจ้านี้ถูกบีบ เห็นไหมฮะ เขาก็จะมองกันแค่นี้แหละ
ใช่
คุณต้องได้อะไรจากเขาแน่
อืม
คุณถึงมาบีบบังคับให้ชาวบ้านนะต้องจัดเรียงเตียงแบบนี้ส่วนในนั้นโอ้โหสบายเลยเห็นไหมเรียงเป็นแถวหน้ากระดานเลย เวรกรรมจริงๆบ้านเมืองของเรานะ มีแต่ปัญหา
อืม
ล่าสุดท่านผู้ชมฮะ มีข่าวจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เกี่ยวกับอาการของ บุ้งทะลุวังนะครับเช้าวันนี้ครับตอน 8 โมงกว่าๆมีรายงานมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์แจ้งว่านางสาวเนติพรบุ้งทะลุวังนะครับผู้ต้องขัง นะครับ มาตราคดี112หัวใจหยุดเต้น นะครับนี่หัวใจหยุดเต้น คนนี้เขาโพสต์ก่อนนะคุณแอนนานี่นะ แล้วก็กำลังปั๊มหัวใจอยู่ สามารถไปติดตามสถานการณ์ได้ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ หัวใจหยุดเต้นนะอันนี้ตอน 8:30 นนะ
อืม
ประมาณ 8:30 น ตอนนี้ ก็ชั่วโมงหนึ่งผ่านมาแล้วอะ
อืม
ตอนนี้ต้องวัดได้แล้วว่าเป็นตายร้ายดียังไง
อ่า
ใช่ไหม ถ้าปั๊มหัวใจมาจนถึงชั่วโมงหนึ่งผ่านมาเนี่ย ต้องฟื้น
ครับ
นะ ถ้าไม่ฟื้นก็ติดตามดูข่าวกันท่านผู้ชมฮะ อันนี้เช้าวันนี้นะ หลังจากที่อดอาหารมา ไม่รู้กี่วันแล้วจำไม่ได้
กี่วันแล้วก็ไม่รู้
ก็ธีระไม่สนใจเขาเลย ไม่สนใจเขาเลยอ่ะมันเท่าไหร่ผมว่ามันต้อง 70-80 วันแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ